โอ้ยเบรกมันต้องอันนี้ด้วยว่ะ โอ้โหโคตรเซียนโคตรเซียน บอกเลย มือใหม่ทำไม่ได้นะครับแบบเนี้ยบอกเลยโอ้โหรถสะบัดว่ะสะบัดว่ะ รถมันหนักอ่ะมันต้องมันสะบัดอ่ะ โอ้โห คุมรถยากจัดรถมันหนักไป ไป เอ้ย ไป ตายแล้วไป ได้ไหม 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 โอ้โห ลุง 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 โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง 144p Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Truckers of Europe 3 นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถปู่นะฮะรถปู่สนิมเขอะเลยดูดิ โอ้โห ของแท้บอกเลยรถเก่ามากนะฮะดูดิ โอ้โหคราบสนิม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปวิ่งงานนะครับผม วันนี้จะไปส่งงานที่เมืองกระเช้านะ บอกเลยงานที่เราจะวิ่งนี้คือหนักมากประมาณ 80 กว่าตันนะฮะใช่ป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนนี่82 ตัน แล้วเราต้องขึ้นเขาลงเขาด้วยนะฮะ โอ้โห รถก็เก่านะฮะ ขนของหนักอีก ไปเมืองกระเช้าอีก โอ้โห ตายแล้ว จะรอดหรือจะร่วงนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มขับกันเลย ไป let's go โอ้โห ไหวป่าวะเนี่ย ลุง ไปครับ โอ้เบรกล้อด้วยวะ ไหววะเนี่ย80 ตันเลยว่ะแล้วรถกำลังไหวปะวะ แล้วไปเมืองกระเช้าด้วยนะ อ้าววิ่ง โอ้ย ไป นี่อ่ะเสียงเบรกอะ รถยังหล่อเลยครับผม ไปครับ โหรถก็เก่าฮะ น่าจะรอดอยู่มั้ง แล้วไปเมืองกระเช้าด้วยโอ้โหแล้วโค้งหักศอก ตายแล้ว ไปครับไปครับอุ้ยทางไหนวะเนี่ย ไปครับไปครับ เสียงเครื่องมันก็แปลกๆนะเครื่องใหม่นะ วิ่ง50นะเนี่ยโยกเยกโยกเยกอะรถอะ มันต้องเล่นแบบสมจริงหน่อยนะมาดู
Okay.
ขับแรงไม่ได้นะเนี่ย ขนาดขับแค่60นะเนี่ย น้ำมันไม่เติมครับน้ำมันนี่มีอยู่ ยิงยาวเลย อย่างโก้ โอ้ยเบรกมันต้องอันนี้ด้วยว่ะ โอ้โหโคตรเซียนโคตรเซียน บอกเลย มือใหม่ทำไม่ได้นะครับแบบเนี้ยบอกเลยโอ้โหรถสะบัดว่ะสะบัดว่ะ รถมันหนักอ่ะมันต้องมันสะบัดอ่ะ โอ้โห คุมรถยากจัดรถมันหนัก ไป เอาฝนตก เอาแล้วฝนตกฝนตก ไม่มีเปื้อนสักครั้งมีเป้าวะเนี่ย ถามจริง ตกทุกรอบ โอ้ฝนตกแรงด้วยว่ะคนดู โคตรฟิน น้ำมันยังได้อยู่นะน้ำมันเดี๋ยวค่อยไปเติมอยู่เมือง กระเช้านะมันจะมีปั๊มใหม่อยู่ ไปเติมอยู่ตรงนั้นดีกว่า โอ้ทางโคตรสวยอ่ะ ดูดิ โอ้ โหอย่างจ้าบ เมืองอย่างสวยภาพอย่างสวยเลยดิ โคตรฟิน ชีวิตจริงนี่ขับรถเวลาฝนตกนี่โคตรฟินเลยนะ โอ้โห ขับแป๊บเดียวน้ำมันจะหมด โอ้กินน้ำมันเกิน โอ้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 รถแรงครับ ดูขับแป๊บเดียวน้ำมันจะหมดแล้วโอ้โหอะไรวะ ไปครับ โอ้ยหนักด้วยรถขึ้นไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไหวไหมครับลุง โอ้โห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  โอ้สะบัดสะบัดสะบัดโอ้โหหนักจัด ดีนะเอารถอยู่ โอ้โหรถโคตรโทรม ปกติรถก็เก่าอยู่แล้วโอ้โหโทรมกว่าเดิมอีกตายแล้วไปครับใกล้ถึงแล้ว โอ้โห แรงจัด จะขึ้นเขาแล้วคนดู โอ้โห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  เบาเบาเบารถสะบัด ไปครับ ไป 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 ตายแล้วไป ได้ไหม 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 โอ้โห ลุง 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 อันนี้แค่เขาแรกนะเนี่ย ลุง ลุง ลุงสู้ๆโอ้โห โอ้โห สุดจริง อย่าพึ่งแสงสิวัยรุ่น รถลุงยิ่งไม่ดีอยู่ โอ้โห ของแท้ นึกว่าขึ้นไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ย เย่รอดมาได้โอ้โห เกือบ น้ำมันก็จะหมดอีก ถึงปั๊มไหมเนี่ย ถึงปั๊มไหมเนี่ย ปล่อยไหลครับปล่อยไหล ปั๊มอยู่ตรงไหนโอ๊ยข้างหน้า หรือเปล่าวะ ยังไม่ถึงอีกปั๊ม ปล่อยไหลครับปล่อยไหล ปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหล ปล่อยไหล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  โอ้โคตรเซียน ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะฮะอันนี้ปล่อยไหลนะ เลี้ยงความเร็วไป เดี๋ยวไม่ถึงปั๊มนะฮะเลี้ยงให้ถึงปั๊มนะ อุ้ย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 โค้งหักศอก อุ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้โหเกือบเกือบ เกือบเกือบเกือบ เห็นปั๊มยัง น้ำมันจะหมดก่อน โอ้ย ปั๊มอยู่ไหนวะ ปั๊มอยู่ข้างหน้าเหรอไม่ใช่ดิยังไม่ถึงเลยปั๊มอ่ะ โอ้ตกทางตกทาง โอ้ลื่นหนักรถหนักอะรถหนักรถมันหนัก ปั๊มยังไม่ถึงนะครับปั๊ม น่าจะอีกไปอีกอะ โอ้น้ำมัน ตายแล้วถึงไหมเนี่ยน้ำมัน ยังไม่ถึงเลย ปล่อยไหลก่อนนะครับปล่อยไหล ปล่อยไหลก่อนปล่อยไหลก่อน จังหวะนี้ปล่อยไหลก่อน โอ้บรรยากาศข้างนอก สุดจริง ยังไม่เห็นปั๊มเลย น่าจะได้โทรรถเรียกมาเติมให้ว่ะคนดูดูทรงละ เพราะเราต้องค่อยๆขับนะฮะเพราะมันเป็นทางหักศอกเนี่ยดูดิ อู้อู้เบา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  เบาเบาเบา แล้วรถมันก็หนักด้วย ไปครับ หมดก็หมดไม่เป็นไร โอ้โหเบาๆครับเบาๆ ไม่ได้เลย เขาลูกนี้ โอ้โห ของแท้ เราจะไม่เลี้ยงนะฮะเราจะไม่เหยียบคันเร่งนะเราจะปล่อยให้มันไหลไปเรื่อย เบาๆครับเบาๆเบาเบา โค้งหักศอก รถเยอะด้วยฮะ ปล่อยไหลไปเลยครับน้ำมันยิ่งไม่ค่อยมี โอ้ยเกือบชนเพื่อน ไปเลยไปเลย ไหนวะ อู้ยังไม่ถึงปั๊มอีก โหขึ้นเนินว่ะคนดู ต้องซัดแล้วเนี่ย ต้องรีบซัดแล้วไม่งั้นขึ้นไม่ได้ อาศัย ความเร็วขึ้น โอเคแล้วก็เบาฮะเลี้ยงน้ำมันไว้ก่อนฮะ โอ้ ยังไม่ถึงอีกอะ เบาเบาเบา รถหนักครับรถหนัก หาปั๊มน้ำมันอยู่ โหลูกนี้เติมไม่คิดว่ามันจะไม่ถึงไงประเด็น คิดว่ามันจะรอด ไม่เป็นไรเราเปิดโหมดประหยัด น้ำมันละ น่าจะถึงข้างหน้าครับผมโอ้โห กว่าจะถึงปั๊มน้ำมัน บอกครับผมปั๊มน้ำมันข้างหน้าครับยาฮู ถึงสักทีเนี่ยคนดูที่พี่บอกว่ามันอัปเดตใหม่อ่ะก็คือตรงนี้ไงปั๊มน้ำมันมันเพิ่มขึ้นมา ปกติไม่มีนะตรงเนี้ย ไปครับไปครับ ปั๊มน้ำมันตรงภูเขาด้วยอย่างสวยเลยว่ะ ขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บ จอด จอดโอ้โหโชว์โคตรเด้ง โอเคไป Let's go เป้าหมายเราอีก ไกลอยู่นะไกลพอสมควร น้ำมันเต็มถังแล้วครับผม รถก็หนักโอ้ย ของแท้แท้วะ โอ้ยอีกไกลเลยวะคุณดู ไปครับไปครับ โอ้โหบรรยากาศได้จัด เบาๆรถสวนครับรถสวนรถสวน โอ้ยลื่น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 เบรกก่อน เดี๋ยวเอารถไม่อยู่ โอ้ ไม่ได้ขับนาน เบาๆครับผมเบาๆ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 ค่อยๆเลี้ยง คันเร่งค่อยๆเลี้ยงเบรกไปครับผม ดีบ โคตรเซียนบอกเลย ฮะ รถหาย ได้ด้วยเหรอ เอาง่วงนอนอีกโอ้โหตายแล้ว เพิ่งจะบ่ายสองเองง่วงนอนเร็วจังวะ โอ้ใจเย็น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 โค้งหักศอกครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นโค้งหักศอก เราต้องค่อยๆครับโค้งหักศอก ค่อยเลี้ยงคันเร่งไปนะฮะโอ้โหแล้วพวกก็จะแซงอย่างเดียวเลยเว้ย ไปครับไปครับ ไปครับไปครับ เย่ ทีขามารถไม่ค่อยเยอะเนาะทีขากลับนี่โอ้โหรถเยอะจังเลย เหมือนรู้อะ โอ้ ไปใกล้ถึงแล้วโอ้โหใกล้เป็นไทยแล้วครับ มาถึงได้ไงอะรถเก่าด้วยโอ้โหของแท้ ข้างหน้าครับผม เบรก เบรกยังไม่อยู่เลยวะโอ้โห หนักจริงอ่ะโคตรหนักอ่ะ ข้างหลังดูดิข้างหลังโคตรหนาใหญ่กว่ารถอีกข้างหลัง รถก็เก่าอีกโอ้โห ตายแล้วเปิดไฟพามาเลยครับ จะจอดแล้วเอ้ย เอ้ย มาแล้วครับของมาส่งแล้วครับ ตึง ตึงตึง จอดโชว์ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายเดือน โชว์สเต็ปจอดเอ้ยโชว์สเต็ปจอด ให้ดู ง่ายๆสไตล์ของพี่ เล่นกูแล้ว ไม่ได้จอดนานครับคนดูขออภัย โอเค เรียบร้อยโอ้โหโอเคครับผมกว่าจะถึงด่านโอ้โหโคตรมันโหดจริงครับคุณลุงมาถึงจนได้ครับผมเมืองกระเช้าลอยฟ้าโอเคครับผมคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
I need you right now. I need you right now. So don't let me, don't let me.